เจอร้านปิ้งย่างเกาหลีที่สุดจัดไม่จำกัดเวลา ติด บี ที เอส คูคตแบบเดินไม่กี่ก้าวเข้าร้านได้เลยทุกคน ที่นี่ค่ะร้านโกกิเนมเซเขาจะมี สาม ราคาแบบนี้เลย เซตหมูเริ่มต้นที่ สองเก้าแปด บวก ในเนี้ยรวมน้ำเปล่าและน้ำเก๊กฮวยแล้วนะ น้ำอัดลม refill บวกเพิ่ม สามสิบเก้า โอเด็ดก็ติ๊กใบแบบนี้เลย สามชั้นย่างโซะบนข้าวร้อนๆราดซอสซัมจังดีต่อใจมากทุกคน เบคอน สามชั้นสันคอราดซอส spicy และเคซอยน่า eat มาก เซตหมูกุ้งปลาหมึกกุ้งขาวตัวใหญ่หมึกสดเนื้อกรุบหวาน สายบุฟเฟ่ปิ้งย่างกดใจกดแชร์กันได้เลย ใครชอบกินเนื้อมาทางนี้ค่ะ เซตเนื้อคอขุนหมูกุ้งปลาหมึกคุ้มมากทุกคนมีเนื้อน่องลายใบพายพื้นท้อง ribeye เนื้อน่องน้ำจิ้มดีผักสดของทานเล่นเยอะมาก มาแล้วต้องโดนขาไก่เผ็ดเกาหลีบิบิมบับโคเลโคเลแบบนี้นะ เข้าถึง signature แล้วสลัดมันฝรั่งถ้วยนี้นะชอบมาก ซุปกิมจิซุปสาหร่ายเขาทำถึงแล้วเอาคิมบับจุ่มกับต๊อกนะเลิศเลยล่ะที่เด็ดร้านนี้คือเตาเขาจะมีช่องข้าวโพดครีมไข่ตุ๋นและกิมจิตุ๋นร้อนๆโรยชีสเพิ่มความนัวอร่อยมากกินจนหมดมีอยู่จริง อันนี้คือเติมได้ตลอดนะคะสายบุฟเฟ่คุ้มๆแชร์ชวนกันมาได้เลยค่ะ ร้านนี้เขาไม่จำกัดเวลานั่งปิ้งไปคุยไปได้เลย บรรยากาศแบบเกาหลีเกาใจสุดๆใครหิวๆมาที่นี่แหละคุ้มเลย
โอเดตจะบอกว่าใครที่มาโกกิเนมเซตรงกับวันเกิดทานฟรีนะคะ ส่วนวันอื่นๆในเดือนเกิดลดไปเลย ห้าสิบเปอร์
เช็คอินหรือรีวิว Google แล้วทางร้านจะจัดกุ้งดองซีอิ๊วเป็นเซตแบบนี้เลย เนื้อกุ้งคือฉ่ำมากแล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดเปรี้ยวเผ็ดถูกต้อง เอาจริงๆ ร้านเนี้ยโอเด็ดประทับใจตั้งแต่ไปกินสาขาสามย่านแล้วทุกคน ตามมาลองชิมกันได้ ร้านเขาเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงถึง สี่ ทุ่ม กด follow โอเด็ดไว้พาไปแต่ที่เด็ดๆแน่นอน